วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ Most Best Car กันอีกแล้วนะครับวันนี้มดหยิบรถเล็กนะฮะเป็นรถ Eco Car นะประหยัดน้ำมันกันเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวสีขาวนะครับคันนี้นะฮะเป็นตัว Mazda สองนะฮะ หนึ่งจุดสาม Sky Active นะตัว High Plus นะฮะเชื้อเพลิงเบนซินนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะไมล์ขับใช้งานไปเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะครับอ่ะเพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวมดจะพาไปรับชมนะรอบคันภายนอกภายในกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะมาพร้อมกับสีขาวแบบนี้เลยนะฟังก์ชันแน่นๆครบๆนะท่านใดมองหาเป็นตัวรถยนต์ Eco Car นะฮะ ออยากจะไว้ไปขับใช้งานนะฮะ บรรจุผู้โดยสารนะฮะจำนวนไม่มากนะฮะไม่มากไม่น้อยนะฮะ สามสี่ ท่านเนี่ยถือว่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะสำหรับคันนี้นะฮะภายในนะฮะจะมาพร้อมกับเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ตัดผ้าตรงกลางนะฮะภายในคุมโทนสีดำเลยทีเดียวนะครับอ่ะอันนี้ด้านหลังนะฮะมีสเกิร์ตติดมาให้ด้วยนะท่อหลอกมีมาให้นะสองท่อนะครับ นี่นะเดี๋ยวมดจะพารับชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะฮะยังสภาพไม่ได้เก็บงานเลยนะจะเป็นตามสภาพหน้างาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกได้เลยว่านะฮะท่านใดสนใจนะครับสนใจอ่าเป็นตัว Mazda สองนะฮะเป็นรถขนาดเล็กแบบนี้นะครับ ครับผมคันนี้นะฮะราคานะฮะมดจะมอบให้กับลูกค้านะฮะในราคาพิเศษเลยนะครับผมจากปกตินะฮะเราจะเปิดราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะท่านใดที่เป็นลูกค้าของมดเบสคาร์นะฮะทักมดเบสคาร์มาโดยตรงมาจากคลิปนี้เลยนะฮะมดจะให้ส่วนลดไปทันทีเลยนะ สองหมื่น บาทนะครับจะมอบให้ในราคาพิเศษเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่ะระบบ Smart Keyless นะฮะอันนี้มีมาให้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารกันเลยทีเดียวนะภายในคุมโทนสีดำนะฮะคอนโซลหน้านะบุนุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะฮะจะเป็นหนังสีน้ำตาลนะฮะแบบ soft touch นะฮะบุนุ่มมาแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะเบาะหนังจะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็ข้างๆจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะเรื่องเอกสาร book หนังสือ service นะยังอยู่ครบอยู่พร้อมนะแบบนี้นะอ่ะ book เอกสารหนังสือ service ยังอยู่ครบอยู่พร้อมเลยนะครับ แล้วก็เกียร์นะจะเป็นระบบเกียร์แบบเกียร์ออโต้นะครับ นี่นะฮะภายในนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะกันศาสตร์มีมาให้ถึงสี่บานด้วยกันเลยนะครับติดออกมาจากทางศูนย์ทางโรงงานเลยนะครับไฟหน้าคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าระบบไฟแบบโปร อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นระบบไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวไฟ daylight นะฮะส่องแสงสว่าง ส่องแสงสว่างนะให้แสงสว่างในตอนกลางวันด้วยแล้วก็ด้านล่างนะจะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานแบบ แอล อี ดี เลยนะฮะตัวกระจังหน้านะฮะจะคาดคิ้วโครเมียมมาให้แบบนี้แล้วก็โลโก้ตรงกลางนะจะเป็นตัว Mazda แบบนี้นะฮะหล่อๆกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะล้อแม็กนะล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด ออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะยางปี สองพันสิบแปด นะฮะดอกแน่นๆพร้อมใช้งานกันเลยนะฮะคันนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวนะจะเป็นไฟเลี้ยวแบบไฟเลี้ยวในตัวนะไฟเลี้ยวปลายกระจกแบบนี้นะฮะอ่ะแล้วก็ตัวที่จับเปิดนะฝั่งคนขับจะเป็นระบบ smart keyless นะเวลามีกุญแจอยู่ใกล้ท่านสามารถเปิดใช้งานได้เลยนะไม่ต้องควักกุญแจกันให้เสียเวลานะครับตัวอ่าเขาเรียกว่าเป็นตัว เซ็นเซอร์ช่วยในการออกตัวนะระบบช่วยในการออกตัวแล้วก็ตัว auto stop start นะครับตัวนี้มีมาให้แล้วนะฮะอ่ะกระจกนะกระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานเลยนะด้านฝั่งคนขับจะเป็นกระจกไฟฟ้าระบบออโต้นะแล้วก็ระบบ central lock ไฟฟ้าพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าและปรับกระจกข้างไฟฟ้าเช่นกันนะฮะภายในนะพวงมาลัยจะมาพร้อมกับเป็นตัวพวงมาลัยแบบ multifunction กันเลยทีเดียวนะฮะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวพวงมาลัยแล้วก็รับสายวางสายนะฮะได้ในตัวพวงมาลัยกันเลยทีเดียวนะหน้าจอนะหน้าจอจะเป็น อาออกมาจากทางศูนย์เลยนะครับสามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้เลยนะครับ นี่นะฮะตัวนี้นะฮะจะเป็นที่ปรับจอนะครับ เหมือนเหมือนเบนซ์เลยนะฮะเป็นตัว Navigator ด้วยนะฮะออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับ เนี่ยสามารถเลื่อนได้เลยนะครับแล้วก็ระบบเกียร์แบบออโต้นะครับ แล้วก็เป็นตัว แอร์นะฮะแอร์แบบดิจิตอลกันเลยทีเดียวนะครับ กุญแจคันนี้นะฮะมีมาให้ถึงสองดอกด้วยกันนะครับ เลขไมล์คันนี้ขับใช้งานนะฮะ แปดหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจนะฮะอย่ารอช้าเลยนะรีบโอนจองล็อกคันมาก่อนกันได้เลยนะครับหรือหรือว่านัดวันมาดูนัดวันมาทดลองขับรถกันได้เลยนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับกับทางเซลโมนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้านะฮะช่องทางติดต่ออื่นๆเพิ่มเติมโมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ